โอ
แม่ม้อ
เออคุณน่ะมีลมอีกต่างหากครับผม
สมสม
โอ้สองหมอกมีสองหมอกด้วยเหรอลูก มองไม่เห็นเลย พี่ได้เปิดไฟหรือยังไฟเลดอะ
แม่
เขามองเห็นไหม
ใช้ตั้งนานแล้วตั้งแต่วัง
เต
แม่สม
เขียว
สม
จึง
โอ
สม้
ทางนี้นะคะ มองไม่เห็นอะไรเลย นะ
ฝั่งนี้คือบรรยากาศดีครับ
แม่ม
เนาะบรรยากาศอย่างกับสวรรค์แม่โอ้
มอ
สร้างบ้านแถวนี้บ้างเหรอ
คุณน่ะเมือง บรรยากาศ
มอ
หมอกครับ
มอมอ
อืม
มอ
อืม
มอมอ
อู้มองไม่เห็นข้างหน้าเลยครับผ
ช
มตังๆครับ
ม สม
อ่ะเอาแล้ว <laughs> มองไม่เห็นข้างหน้า
สม
เปิดไฟหน้าให้พร้อมเลย
เลย มองไม่เห็นข้างหน้าเลยครับ ว้าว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 
แม่แม่คิปอ
ฮะคุณน่ะ
คิปอ
มองไม่เห็นเลยอ่ะ
แม่
ครับ
มอ
อืมหมอกลงครับ
แม่ ปะ มอนุง
อืม
มอ มอไท
ใช
มอ่ ไท
อืม
มอไท มอไท
ช่างหยอง ตีมีด อ๋อ อยู่ไสล่ะ ช่างหยองตีมีด
จากแล้ว หมู่บ้านนี้นะคะเวลาเวลาช่วงเช้าเช้า ถ้าฝนตกจะมีหมอกแบบนี้เกือบ ทุกวันนะคะ
แม่แม่มอ
อืม
แม่มอ
แล้วก็เวลาหน้าหนาวนี่ หมอกหนาตึ๊บเลย บรรยากาศดีนะคะบ้านนี้ อากาศก็เย็น ดูแล้ว ฮะ ว่าไง ดูแล้วเย็นสบายตา สบายใจ อันน่านอน <laughs> อันไม่อยากตื่นจากที่นอน